Let the darkness take control.
โอ้แล้ววันนี้ผมจะมาดูดวงให้นะครับวันนี้ดวงเกี่ยวกับความรักนะอ่ะตามวันเกิดของแต่ละวันนะอ่า สามวันโอเคมาเริ่ม นี่กันนะผมก็จับคู่ให้ไงอ่ะแล้วก็ตรงนี้ฟึบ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 แล้วก็เห็นนะไพ่นะอ่า ไอ้ไพ่ที่เปิดออกผมไม่ต้องช่างมันก็ก็ ให้ทุกคนอ่ะเลือกไพ่มาสามใบนะครับสามใบอ่ะแล้วก็เอง วันจันทร์กันเลยนะ วันที่เกิดวันจันทร์ ไพ่นี้ ก็ตั้งไปเก้งกัน อืม
พี่หัดดุมันมั่งนะ ปล่อยมันเอาไว้อย่างนี้มันเป็นนิสัยมันเคยตัว
ไม่มันกลัวคนตอนมาเล็กๆมันกลัวคนอย่างนี้แหละมาสามใบนะอ่ะ ไพ่นี้อ่ะอย่างนี้เลย
ไหม
ไพ่สีดำเนี่ยคือ สีโพธิ์ดำเนี่ยมันหมายถึงว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันหมายถึงว่านี่เกี่ยวกับเรื่อง
ปีปี
ของคำนั้นนี่คือแบบมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอ่ะสำหรับคนที่แบบจะไปสารภาพรักกับพี่มปลายมหนึ่งเนี่ยคือ คุณอย่าเพิ่งไปสารภาพเลยดีกว่าเพราะว่าไพ่หมายเลขสี่เนี่ย หรือคือโพธิ์ดำเนี่ยหรือ ซี พี สี่โพธิ์ดำเนี่ยมันหมายถึงว่า คือความโชคร้ายหรือก็คือความประสบไม่สำเร็จนั่นเองอ่าในชีวิตคุณ อ่ะ แปดโพธิ์แดงหัวใจหมายถึง คนเราให้มาหัวใจให้กับคนคนนั้นคนที่เราชอบไปแล้วอ่า หรือคือความรักเขามันจะไม่แน่นอนคือขึ้นกับลงนะอ่า นี่คือผมแปลให้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะ คนที่เกิดวันจันทร์ก็คือสองโพธิ์แดงที่เรียกหัวใจอันนี้ สองโพธิ์แดงนี่หัวใจนี่คือแบบเอ่อหัวใจเข้ามาก็คือแบบ คือเรารักเขาข้างเดียวอ่าแต่ว่าเขาอาจจะไม่รักคุณ ส่วนหัวใจข้างล่างเนี่ยคือนี่นะ
นะใจนะมึงอะ
เขาเรียกว่าอะไรเอ่อ คนที่เราชอบเขาอาจจะไม่ชอบเราก็ได้อ่าเราเพิ่งคิดไปซากไปอ่า ก็คือคำรักของคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยคือมันไม่แน่นอนนะเดี๋ยวกูดูได้แค่นี้แหละ อ่ะ
แต่นั้นแหละ
วันที่สองอ่ะวันอังคารเขาเรียกอะไรวันอังคารไพ่ดิอ่ะ
พี่โอ๊คผมขอขังแมวของพี่ได้ไหม
ไม่ได้ยามันเป็นปม
ขังแล้ว
อุ้ยอันนี้คือแบบดีนะวันนี้
ใจแล้วมึงอะ
เอ้ยคือนี่มันดีมันดีมันนี้ดีดีเออ คิง คิงโพเดงหมายถึง วันอังคารคนที่เกิดวันอังคารนี่คือคิงโพเดงหมายถึงความรักคือดีมากเลย จะมีแต่ความรักว่าจะมีแต่แบบถ้าเกิดเขารักใครคือแบบโอ้ยเหี้ยรักจริงรักนู่นรักนี่เลยก็ได้จะได้แฟนรวยนะเอออย่างเงี้ย ความหมายของไพ่คิงโพเดงก็คือ ความหมายของไพ่คิงโพแดงก็คือแบบเขา คนที่เราคนที่เขาคนที่เป็นเนื้อคู่ของเราอะเขาจะมาหาเราเองโดยที่แบบเราไม่ต้องพยายามไปตามจีบเขาเลยอันนี้คือคิงโพแดง ก็คือหมายถึงว่าโชคดีแหละ มีโชคดีก็ต้องมีมีต้องมีโชคร้ายนะอ่ะ เจ็ดโพแดงที่เป็นหัวใจอ่า มันหมายถึงความรักที่มันประสบความสำเร็จหลายๆเรื่องทุกๆอย่าง ในการที่แบบเราแอบจะไปชอบรุ่นน้องหรือรุ่นพี่อะไรเงี้ยก็เลยแอบชอบใครนะเราแบบสารภาพรักตรงนี้คือมีมีสิทธิ์ได้แบบโอกาสได้แบบ ได้เขามาเป็นคู่ครองเลย นี่คือ ความความหมายของคนที่ความรักของคนที่เกิดวันอังคารนะ ผมก็บอกนะมีความสุขก็ต้องมีความทุกข์ก็บ้างนะอ่าก็เป็นโชคนะว่า เจ็ดโพธิ์ดำหมายถึง ความรักที่มันไม่ที่เราไม่สมหวังเลยคือเราได้คบกับคนที่เราแอบชอบแล้วปุ๊บ พอผ่านไปหลายวันเขาอาจจะเลิกกับเราก็ได้ความหมายของเจ็ดโพธิ์ดำก็คือ ความรักที่มันไม่แน่นอนนั่นเองอ่า ก็จบไปแล้วนะอ่ะ มาวันวันที่สองนะอ่ะ ผมรู้แค่สามวันพอนะทุกคน อันที่แบบมันดูเสร็จแล้วก็วางตรงนี้ ไม่ผมเพิ่งเรียนมานะ เอาจริง อันนี้นี่ อุ้ยเอ้ยอันนี้ก็ดีอยู่นี่ดีอันนี้ดูเกี่ยวกับความรักนะ อ่า มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ไพ่อะไรไพ่ เรามาดูความรักของคนที่เกิดวันเอ่อพุธกันนะ คนที่เกิดวันพุธ ไพ่บอกว่า คนที่เกิดวันพุธเนี่ย มักจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาเขาตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นแต่เพื่อนหรือผู้หญิงหรือแฟนอะไรเงี้ยมักจะเรามักจะรักเขารอบตัวเขาแบบจะมีแบบมีคนรักอะไรเงี้ยอ่า นี่คือความหมายของไพ่ ของ แหม่มโพแดง แหม่มโพแดงหรือวะเออนั่นแหละ ต่อมาก็คิงโพดำนะคำหมายของคิงโพดำก็คือ คนถึงคุณจะมีคนรอบตัวรักแต่สุดท้ายคนที่เกลียดคุณก็ยังมีอยู่ อย่างเช่น เพื่อน หรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบขี้หน้าคุณหรือ ไพ่นี้มันยังบอกได้สองความหมายคือความหมายแรกคือคนที่ไม่ชอบขี้หน้าคุณเขาเกลียดคุณอะไรเงี้ยอ่ะ คำหมายที่สองก็คือคุณจะ คุณจะไอ้นี่เขาเรียกว่าคุณจะโชคร้ายหรือก็คือ เมื่อคุณจะเรียนไปแล้วว่าคุณจะทำอะไรผิดหรือทำอะไรอย่างนี้ก็จะถูกว่าถูกด่าอะไรอย่างนี้นะอ่าของคนที่เกิดวันพุธนะ ก็คือแบบคุณจะโชคร้ายทั้งวันแหละ อ่ะ อ่ะเหมือนกัน หกโพธิ์ดำ วันข้างหน้าของคุณเนี่ยพอคุณมีแฟนปุ๊บคุณทะเลาะกับแฟนหรือทะเลาะเรื่องอะไรกันที่แบบเล็กๆน้อยๆก็จะแบบ ก็จะทะเลาะกันแล้วก็แบบเลิกกันอ่า อันนี้คือ หกโพธิ์ดำก็คือหมายถึงความโชคร้ายนั่นเอง ก็จบไปเลยครับกับคลิปดูดวงใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับมันอาจจะ ตรงหรือไม่ตรงยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมผมคิดว่ามันน่าจะไม่ตรงแหละ <laughs> ผมแค่ดูนักเรียนนะ แล้วผมที่ผมอยากจะบอกอีกอย่างนึงก็คือ อย่าไปเชื่อไพ่มากครับพวกนี้มันเป็นแค่กระดาษโง่ๆผมแค่มาดูดวงเล่นๆให้นะ บายบาย